Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ก็ขอบคุณมากครับวันนี้อาหารอร่อยมากนะครับขอบคุณสำหรับวันเกิดของนายนะครับที่เลี้ยงเราชาว วี พี นะครับ อันนี้รอไอติมอยู่นะครับมารอเขาบอกว่าอร่อยไม่รู้จะอร่อยจริงเปล่าเดี๋ยวต้องมาลอง กินอีกทีหนึ่ง
ก็ ขอบคุณอาหารมื้อนี้นะครับของนายแก้วใจ GCEO ของเรานะครับอร่อยมากครับขอให้นายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเป็นร่มโพล่มไทรให้พวกเราชาวไทยรุ่งกรุ๊ปตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ
ขอให้ GCEO มีความสุขมากๆนะคะอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้พนักงานทุกคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ
Happy Birthday ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับขอบพระคุณนายมากครับไอติมหวานเจี๊ยบ
สุขสันต์วันเกิดเจ้านายครับ ขอบคุณอาหารวันนี้อร่อยมากเลยครับ
สุขสันต์วันเกิด GCEO ครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับ พนักงานตลอดไปนะครับอาหารวันนี้อร่อยมากครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ GCEO คุณแก้วใจเฟิร์นโชคนะครับที่เลี้ยงอาหารพวกเราในวันนี้นะครับอร่อยมากเลยครับผมขอบคุณครับ
Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday GCEO มีความสุขมากๆนะคะ
อวยพรวันเกิดขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับอาหารวันนี้อร่อยมากค่ะ
Happy Birthday ครับสุขสันต์วันเกิดครับผม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
Happy Birthday นะคะนายแก้วใจ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอให้ท่านมีความสุขตลอดไปนะครับ
อาหารอร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไข่ก็อร่อยมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะกับอาหารกลางวันค่ะนายขอบคุณมากนะคะขอให้นายมีสุขภาพแข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะคะนายขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณนายแก้วใจมากนะคะสำหรับอาหารมื้อนี้ ทีมขอให้นายสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณคุณ GCEO นะครับคุณแก้วใจวันนี้ผมอิ่มหลายขอบคุณหลายๆเด้อครับ ครับ
Happy Birthday GCEO คุณคุณแก้วใจเผอิญโชค ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของพวกเราทุกคน เต็มไปด้วยความสดชื่นสมหวังนะคะ เย้
Happy Birthday GCEO คุณแก้วใจเผอิญโชค
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดท่านในปีนี้
ขอให้มีเทวดาราศีช่วยรักษา
ไม่มีโรคไม่มีภัยไร้โรคา
สุขสวัสดิ์บุญรักษาพระคุ้มครอง เย้
Happy Birthday GCEO คุณแก้วใจเผอิญโชค ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วล่า ให้ท่านมีแต่เงินทองไหลมาเทมา มีความสุขความแข็งแรงทั้งกายและใจ สุขสมหวังดังใจในวันเกิดครับ หกสิบยังแจ๋วครับนาย
Happy Birthday GCEO คุณแก้วใจเพลินโชค วันนี้ วี พี เอ ทีมหมวย ก็ขอให้นายอะค่ะมีความสุขมากๆค่ะ แล้วในปีนี้ค่ะจะตั้งใจทำยอดขายให้นายค่ะ
อ้นและน้องๆ ขออวยพรให้คุณแก้วใจ มีความสุขมากๆนะครับ อยู่เป็นกำลังใจให้น้องๆตลอดไปนะครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Yo
Happy Birthday GCEO คุณแก้วใจเผอิญโชค ขอให้เจ้านายของเรามีความสุขสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับเรานานๆนะครับ Happy Birthday
Happy Birthday GCEO คุณแก้วใจเผอิญโชค ขอให้เจ้านายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นเจ้านายที่น่ารักใจดีอบอุ่นแบบนี้ตลอดไปค่ะ Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday GCEO นายแก้วใจเผอิญโชค ก็ในขอให้นายมีความสุขมากๆนะครับ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับเราแบบนี้ตลอดไปนะครับ แล้วก็ผมซีนนะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายที่ฟอร์ดเพชรเกษมนะครับ ก็ขอสัญญาว่าจะทำยอดขายให้ดียิ่งๆขึ้นไปอีก แล้วก็จะพาฟอร์ด วี พี ของเราครับ รับรางวัลอันดับหนึ่งของ President Cup ปีนี้อีกแน่นอนครับ Happy Birthday ครับ
สุขสันต์วันเกิด GCEO นายแก้วใจ
ขอคุณพระศรีรัตนตรัย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
ปกปักรักษา
อวยพรให้ GCEO และครอบครัว มีความสุขกายสุขใจ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดไป Happy Birthday GCEO.